คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าบางครั้งชีวิตของเราเหมือนถูกเขียนโปรแกรมไว้แล้ว ตื่นนอนตอน7โมงเช้าขับรถเข้างานทางเดิมทำงานตามที่มอบหมาย กลับบ้านทางเดิม หลับตามเวลา เหมือนตัวละครในเกมที่เดินตามเส้นทางที่โปรแกรมเมอร์กำหนดไว้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันแล้ววันเล่า แล้วถ้าผมบอกว่านักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า ทุกอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ รวมทั้งการตัดสินใจฟังพอดแคสต์นี้ อาจจะถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่ 14 พันล้านปีก่อน นับตั้งแต่วินาทีแรกของ บิกแบง คำถามคือ เรามีเสรีภาพในการเลือกจริงหรือเปล่าครับ หรือว่าเราเป็นเหมือนตัวละคร NPC ในเกมยักษ์ชื่อจักรวาล ที่แค่เดินตามสคริปต์ที่เขียนไว้แล้ว สวัสดีครับ ช่องชวนคิดพิชิตเวิร์ส ช่องที่พาคุณไปจินตนาการถึงโลกที่สมมุติว่า วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจคำถามที่น่ากลัวและน่าสนใจที่สุดคำถามหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ปรัชญาและวิทยาศาสตร์ ถ้าจักรวาลของเราถูกกำหนดทุกอย่างไว้แล้วตั้งแต่ต้น แล้วเราจะเป็นอะไรกันแน่ เราจะมาดูกันว่า นักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาคิดอย่างไรเกี่ยวกับทฤษฎีกำหนดนิยม หรือจักรวาลแบบกำหนดตายตัว เราจะเจาะลึกงานวิจัยทางประสาทวิทยาศาสตร์ ที่แสดงว่าสมองตัดสินใจก่อนเรารู้ตัว และที่สำคัญเราจะค้นหาคำตอบว่าควอนตัมเมคคานิกส์ช่วยให้เรามีเสรีภาพได้หรือไม่ แล้วในที่สุดเราจะได้คำตอบไว้ว่า เราคือ NPC ของจักรวาล หรือเราคือผู้เล่นที่มีอำนาจเลือกเส้นทางของตัวเอง พร้อมแล้วเชิญตามผมมาครับ ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในคำถามใหญ่ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ตัวละคร NPC ในเกมคืออะไร และมันเกี่ยวข้องกับเรายังไงครับ NPC ย่อมาจาก Non-Player Character คือตัวละครในเกมที่ไม่ได้ถูกควบคุมโดยผู้เล่น แต่ถูกควบคุมโดยโปรแกรมของเกม ตัวอย่างเช่น ร้านขายของในเกม RPG ที่คุณเข้าไปซื้อยาพัก 35 โก เขาจะยืนอยู่ที่เดิมทุกวัน พูดประโยคเดิมทุกครั้ง ขายของราคาเดิมเสมอ หรือคนเดินในเมืองในเกมแบบ GTA ที่เดินไปมาตามเส้นทางที่กำหนด ทำซ้ำๆแบบเดียวกันทุกวัน คุณรู้ไหมครับว่า พฤติกรรมของ NPC เหล่านี้ถูกกำหนดด้วยอัลกอริทึมโค้ดคอมพิวเตอร์ที่เขียนว่าถ้าเงื่อนไข A เกิดขึ้น ให้ทำ B มันไม่มีการเลือก ไม่มีเสรีภาพ มันแค่ทำตามที่โปรแกรมกำหนดเท่านั้น แล้วเราล่ะครับ ถ้าจักรวาลทำงานตามกฎฟิสิกส์ที่แน่นอน ถ้าอนุภาคทุกตัวเคลื่อนที่ตามกฎของนิวตัน ถ้าทุกอย่างถูกกำหนดโดยสาเหตุและผล แล้วเราต่างจาก NPC ตรงไหน นี่คือคำถามที่นักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ต่อสู้กันมากว่า 2,000 ปี และยิ่งเราเข้าใจวิทยาศาสตร์มากเท่าไหร่ คำตอบก็ยิ่งซับซ้อนมากขึ้นเท่านั้น
เพื่อที่จะเข้าใจคำถามนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น เรามาเริ่มต้นด้วยแนวคิดที่เรียกว่า ทฤษฎีกำหนดนิยมกันก่อนครับ ทฤษฎีกำหนดนิยมหรือ Determinism คือแนวคิดที่ว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจักรวาล ถูกกำหนดโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้า ถ้าคุณรู้สถานะของจักรวาลในเวลาหนึ่ง และคุณรู้กฎฟิสิกส์ทั้งหมด คุณก็สามารถคำนวณอนาคตได้ทุกอย่าง มันคล้ายๆกับลูกบิลเลียดบนโต๊ะครับ ถ้าคุณรู้ตำแหน่ง ความเร็วและทิศทางของทุกลูกบนโต๊ะ คุณก็สามารถคำนวณได้ว่าเมื่อคุณตีลูกหนึ่ง มันจะไปชนลูกอื่นอย่างไร และลูกแต่ละลูกจะไปหยุดที่ไหน ในปี 1814 นักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศสชื่อปีแอร์ซีมองลาปลาสเสนอแนวคิดที่เรียกว่า ปีศาจของลาปลาส เขาบอกว่าลองจินตนาการว่ามีสิ่งมีชีวิตหนึ่ง ที่รู้ตำแหน่งและโมเมนตัมของอนุภาคทุกตัวในจักรวาล และเข้าใจกฎฟิสิกส์ทั้งหมด สิ่งมีชีวิตนี้จะสามารถคำนวณได้ว่า อนาคตจะเป็นอย่างไร และอดีตเคยเป็นอย่างไร ทุกอย่าง ทุกเหตุการณ์ รวมทั้งการตัดสินใจของคุณจะถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่บิกแบง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง การที่คุณเลือกกินข้าวผัดแทนก๋วยเตี๋ยววันนี้ การที่คุณตัดสินใจเรียนสาขานี้ การที่คุณเลือกคบกับคนนี้ ทั้งหมดไม่ใช่การเลือกจริง ๆ มันเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จากสาเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้า แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง แล้วจิตสำนึกของเราคืออะไร ทำไมเรารู้สึกว่าเราเลือกได้ ทำไมเรารู้สึกว่าเรามีเสรีภาพ นี่คือคำถามที่จะพาเราไปสู่บทต่อไปครับ
แนวคิดของปีศาจของลาปลาสนั้นฟังดูน่าเชื่อมากในยุคศตวรรษที่ 19 ครับ ตอนที่ฟิสิกส์คลาสสิกของนิวตันกำลังรุ่งเรืองครับ นิวตันพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า โลกทำงานตามกฎที่แม่นยำ แอปเปิลตกจากต้นไม้ตามกฎแรงโน้มถ่วง ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ตามกฎการเคลื่อนที่ ทุกอย่างสามารถคำนวณได้ และถ้าทุกอย่างทำงานตามกฎก็น่าจะหมายความว่าอนาคตสามารถคำนวณได้ใช่ไหมครับ ลาปลาสเชื่ออย่างนั้นครับ เขาเชื่อว่าจักรวาลเป็นเหมือนนาฬิกายักษ์ ที่คุณไขลานในวันแรก มันก็จะเดินไปตามเข็มที่กำหนดไว้แล้ว ในจักรวาลแบบนี้เสรีภาพไม่มีที่ยืน ทุกอย่างถูกกำหนดล่วงหน้าตั้งแต่บิกแบง การที่คุณเลือกฟังพอดแคสต์นี้ถูกกำหนดโดยการเรียงตัวของอนุภาคในสมองคุณ ซึ่งถูกกำหนดโดยประสบการณ์ชีวิตของคุณ ซึ่งถูกกำหนดโดยการเลี้ยงดูของพ่อแม่ ซึ่งถูกกำหนดโดยประสบการณ์ชีวิตของพ่อแม่ และย้อนกลับไปเรื่อยๆ จนถึงบิกแบง ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็เหมือน NPC จริง ๆ ครับ เราแค่เดินตามสคริปต์ที่เขียนไว้แล้วตั้งแต่ 14 พันล้านปีก่อน
แต่มีปัญหาใหญ่กับแนวคิดนี้ครับ ในปี 2008 นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชื่อเดวิดวูเพิร์ตพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ว่าปีศาจของลาปลาสเป็นไปไม่ได้ เหตุผลคือถ้าจะมีเครื่องคำนวณที่สามารถทำนายอนาคตของจักรวาลทั้งหมด เครื่องคำนวณนั้นเองก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล แล้วมันจะคำนวณตัวเองได้อย่างไร มันเหมือนกับคุณพยายามคำนวณว่าคุณจะคิดอะไรในอีก 5 นาที แต่การที่คุณพยายามคำนวณนั่นเองก็เปลี่ยนความคิดของคุณไปแล้ว นี่คือสิ่งที่เรียกว่าปัญหาการอ้างอิงตนเอง ปัญหาของการอ้างอิงตัวเอง แต่ถึงแม้ปีศาจของลาปลาสจะเป็นไปไม่ได้ มันก็ไม่ได้หมายความว่าทฤษฎีกำหนดนิยมผิดครับ มันแค่หมายความว่าเราคำนวณไม่ได้เท่านั้นครับ จักรวาลอาจจะยังถูกกำหนดอยู่ แค่ไม่มีใครคำนวณได้ว่ามันจะไปทางไหน แล้วยิ่งไปกว่านั้นในปี 1963 นักอุตุนิยมวิทยาชื่อเอ็ดเวิร์ด ลอเรนซ์ค้นพบสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีความโกลาหล หรือ Chaos Theory ครับ เขาพบว่าในระบบที่มีความซับซ้อน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ มาก ๆ ในตอนเริ่มต้น สามารถสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างอย่างมหาศาลได้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าผลกระทบผีเสื้อ ผีเสื้อตัวหนึ่งกระพือปีกในบราซิล อาจทำให้เกิดพายุทอร์นาโดในเท็กซัสได้ ในจักรวาลแบบ chaos แม้ทุกอย่างจะทำงานตามกฎที่แน่นอน แต่ผลลัพธ์ก็คาดเดาไม่ได้ เพราะเราไม่รู้เงื่อนไขเริ่มต้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ การวัดตำแหน่งของอนุภาคหนึ่งอาจจะคลาดเคลื่อนแค่ทศนิยมตำแหน่งที่ 20 แต่หลังจากเวลาผ่านไป ความคลาดเคลื่อนนั้นอาจจะทวีคูณจนทำให้การคาดการณ์ผิดพลาดโดยสิ้นเชิง ดังนั้น แม้จักรวาลจะเป็นแบบกำหนดตายตัว มันก็ยังคาดเดาไม่ได้ แบบกำหนดตายตัวแต่คาดเดาไม่ได้สำหรับลาปลาสแล้วมันอาจจะเป็นข่าวร้ายก็ได้ครับ แต่สำหรับเรามันอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้ เพราะถ้าอนาคตคาดเดาไม่ได้ ก็หมายความว่าเรามีพื้นที่สำหรับเสรีภาพ แต่เดี๋ยวก่อนครับ คาดเดาไม่ได้ไม่เท่ากับมีเสรีภาพ มันแค่หมายความว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไร ไม่ได้หมายความว่าเราเลือกได้จริง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเลือกได้จริงหรือเปล่า นั่นคือคำถามที่นักประสาทวิทยาพยายามหาคำตอบครับ
ในปี 1980 นักประสาทวิทยาศาสตร์ ชื่อ Benjamin Libet ได้ทำการทดลองที่เปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับเสรีภาพไปตลอดกาล ไลเบตให้ผู้เข้าร่วมการทดลองนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ มีจุดเคลื่อนที่รอบวงกลมบนหน้าจอ เขาบอกให้ผู้เข้าร่วมการทดลองเลือกเวลาใดก็ได้ แล้วกดปุ่ม ง่ายมากใช่ไหมครับ แต่ไลเบตวัด 3 สิ่ง 1. เขาวัดกิจกรรมในสมองด้วย EEG เพื่อดูว่าเมื่อไหร่ที่สมองเริ่มเตรียมการเคลื่อนไหว 2. เขาให้ผู้เข้าร่วมการทดลองบอกว่า เมื่อไหร่ที่พวกเขารู้สึกว่าตัดสินใจกดปุ่ม โดยดูว่าจุดอยู่ตำแหน่งไหนบนหน้าจอในขณะนั้น
3. เขาวัดเวลาที่นิ้วกดปุ่มจริง ๆ ผลลัพธ์ที่ออกมาน่าตกใจมากครับ สมองเริ่มเตรียมการเคลื่อนไหวก่อนที่ผู้เข้าร่วมการทดลองจะรู้สึกว่าตัดสินใจประมาณ 350 มิลลิวินาที อ่านให้ถูกนะครับ สมองตัดสินใจก่อนคุณรู้ตัวประมาณครึ่งวินาที ลำดับเหตุการณ์เป็นแบบนี้ เวลา 0 มิลลิวินาที สมองเริ่มเตรียมการกดปุ่ม มีสัญญาณไฟฟ้าในสมองที่เรียกว่า ศักย์ความพร้อม เริ่มขึ้น เวลา 350 มิลลิวินาที คุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจกดปุ่ม เวลา 550 มิลลิวินาที นิ้วของคุณกดปุ่มจริง ๆ แต่ถ้าสมองตัดสินใจก่อนเรารู้ตัว แล้วความรู้สึกว่าเราตัดสินใจคืออะไร มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา เป็นเรื่องที่สมองสร้างขึ้นมา หลังจากที่มันตัดสินใจไปแล้ว เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เราก็ไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เลือกได้ เราเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ที่มองดูสมองทำงาน แล้วคิดว่าตัวเองเป็นคนทำ นี่คือข้อโต้แย้งที่แข็งแรงมาก ต่อแนวคิดเรื่องเสรีภาพครับ แต่เดี๋ยวก่อนยังมีอีกด้านหนึ่งของการทดลองนี้ ไลเบตพบว่าถึงแม้สมองจะเริ่มเตรียมการก่อน แต่ในช่วง 200 มิลลิวินาทีสุดท้ายก่อนที่นิ้วจะกดปุ่ม คุณยังสามารถยับยั้งการกดได้ เขาเรียกมันว่า เสรีภาพในการไม่ทำหรือเสรีภาพในการไม่ทำการ แม้คุณจะไม่มีอำนาจเลือกที่จะเริ่ม แต่คุณมีอำนาจเลือกที่จะหยุด มันเหมือนกับว่าสมองเสนอความคิดมา แต่จิตสำนึกมีสิทธิ์ปฏิเสธ นี่อาจจะเป็นพื้นที่ของเสรีภาพที่เราหาอยู่ก็ได้ครับ แต่งานวิจัยล่าสุดในปี 2008 ทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนมากขึ้นไปอีก นักวิจัยสามารถทำนายการตัดสินใจของผู้เข้าร่วมการทดลอง ล่วงหน้าถึง 10 วินาที ด้วยความแม่นยำ 60% 10 วินาที นั่นนานกว่าการทดลองของไลเบตมากครับ แสดงว่าการตัดสินใจอาจจะเริ่มต้นในสมองตั้งแต่เนิ่นๆเลย ก่อนที่เราจะรู้ตัวนานมาก แต่เดี๋ยวก่อนครับ 60%แม่นยำ หมายความว่ายังมี 40%ที่ทำนายไม่ถูก นั่นหมายความว่าอาจจะยังมีความไม่แน่นอนบางอย่างอยู่ และความไม่แน่นอนนั้นอาจจะมาจากสิ่งที่เราจะพูดถึงในบทต่อไปครับ ควอนตัมเมคคานิกส์
ถ้าฟิสิกส์คลาสสิกบอกว่าจักรวาลทำงานแบบนาฬิกา ทุกอย่างกำหนดไว้แล้ว แล้วควอนตัมเมคคานิกส์บอกอะไร ในปี 1927 นักฟิสิกส์ชื่อแวร์เนอร์ Heisenberg ค้นพบสิ่งที่เรียกว่า หลักความไม่แน่นอน หรือหลักความไม่แน่นอนของ Heisenberg เขาพบว่าในระดับควอนตัมเราไม่สามารถรู้ตำแหน่งและโมเมนตัมของอนุภาคพร้อมกันได้อย่างแม่นยำ ยิ่งเรารู้ตำแหน่งแม่นยำ เราก็รู้โมเมนตัมไม่แม่นยำ และไม่ใช่เพราะเราวัดไม่เก่งนะครับ แต่เป็นเพราะธรรมชาติของจักรวาลมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ นี่หมายความว่า ปีศาจของลาปลาสทำงานไม่ได้แน่นอน เพราะถึงแม้มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังแค่ไหน มันก็ไม่สามารถรู้ตำแหน่งและโมเมนตัมของอนุภาคทุกตัวได้ ดังนั้น จักรวาลจึงไม่ใช่แบบกำหนดตายตัว แล้วถ้าไม่ใช่แบบกำหนดตายตัว เราก็มีเสรีภาพใช่ไหมครับ ช้าก่อน ยังมีปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่ง ความไม่แน่นอนของควอนตัมคือความสุ่ม สุ่ม และถ้าการตัดสินใจของเรามาจากความสุ่ม มันก็ไม่ใช่เสรีภาพเช่นกันครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าการที่คุณเลือกทานข้าวผัดหรือก๋วยเตี๋ยว เกิดจากอนุภาคในสมองที่เต้นไปมาแบบสุ่ม มันก็ไม่ใช่การเลือกของคุณ มันเป็นการสุ่มเท่านั้นเอง เจตนงเสรีต้องการมากกว่าความสุ่มครับ มันต้องการความสามารถในการควบคุม ความรู้สึกว่าเราเป็นคนเลือก ไม่ใช่เหรียญที่ถูกโยน แต่นี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรื่องราวครับ ยังมีคำถามที่ใหญ่กว่านั้น ความสุ่มของควอนตัมมันสุ่มจริงหรือเปล่า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ไม่เชื่อว่ามันสุ่ม เขามีประโยคที่มีชื่อเสียงว่า พระเจ้าไม่เล่นลูกเต๋า เขาเชื่อว่าต้องมีตัวแปรที่ซ่อนอยู่ ตัวแปรที่ซ่อนอยู่ที่ถ้าเรารู้ เราก็จะสามารถทำนายพฤติกรรมของอนุภาคได้ แต่ในปี 1964 นักฟิสิกส์ชื่อจอห์น สจวตเบล ได้พิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ว่า ไม่มีตัวแปรที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่เฉพาะ และการทดลองในภายหลังยืนยันผลของเบล นั่นหมายความว่า ความสุ่มของควอนตัมอาจจะเป็นความสุ่มที่แท้จริง ความสุ่มแท้จริง พระเจ้าเล่นลูกเต๋าจริง ๆ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น มันก็ยังไม่ช่วยให้เรามีเสรีภาพมากขึ้น เพราะความสุ่มก็ยังไม่ใช่การเลือกครับ แล้วเราจะหาเสรีภาพได้ที่ไหน บางคนเสนอว่าคำตอบอยู่ที่จิตสำนึก จิตสำนึก จิตสำนึกคืออะไร มันคือความรู้สึกว่าเรามีอยู่ ความรู้สึกว่าเราคิด เราเจ็บ เรามีความสุข ปรัชญาเรเนเดการ์ตพูดไว้ในปี 1637 ว่า ฉันคิด ดังนั้นฉันจึงมีอยู่ จิตสำนึกคือสิ่งเดียวที่เราแน่ใจได้ว่ามีอยู่จริง แต่เราไม่เข้าใจมันเลยครับ นี่คือสิ่งที่นักปรัชญาเดวิดชาวเมอร์สเรียกว่า ปัญหายากของจิตสำนึก ปัญหายากของจิตสำนึก เราสามารถอธิบายได้ว่าสมองทำงานอย่างไร เซลล์ประสาทส่งสัญญาณกันอย่างไร แต่เราอธิบายไม่ได้ว่าทำไมมันถึงรู้สึกเป็นอะไรบางอย่าง ลองจินตนาการตามผมครับ ลองนึกถึงซอมบี้เชิงปรัชญา หรือ P-Zombie มันคือสิ่งมีชีวิตที่เหมือนคุณทุกอย่าง มีร่างกายเหมือนคุณ สมองเหมือนคุณ ทำงานเหมือนคุณ พูดเหมือนคุณ แต่มันไม่มีจิตสำนึก ไม่รู้สึกอะไร ข้างในว่างเปล่า มันเป็นไปได้ไหม ถ้ามันเป็นไปได้ แสดงว่าจิตสำนึกไม่ใช่แค่ผลพลอยได้จากกระบวนการทางกายภาพ มันคือสิ่งที่เพิ่มเข้ามา และถ้ามันคือสิ่งที่เพิ่มเข้ามา มันอาจจะเป็นที่อยู่ของเสรีภาพก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้าจิตสำนึกแค่ผลพลอยได้ ปรากฏการณ์รอง แล้วเราก็คือ NPC จริง ๆ ครับ เราเป็นแค่โปรแกรมที่ทำงานตามกฎฟิสิกส์ และคิดว่าตัวเองมีจิตสำนึก นี่คือคำถามที่เราไม่มีคำตอบ อย่าง
เอาละครับ มาสรุปกันว่าเราคือ NPC ของจักรวาลจริงหรือเปล่า เราได้สำรวจ 3 มุมมองหลักครับ มุมมองแรก จากทฤษฎีกำหนดนิยมและปีศาจของลาปลาส ถ้าจักรวาลทำงานตามกฎฟิสิกส์ที่แน่นอน ทุกอย่างก็ถูกกำหนดตั้งแต่บิกแบง เราก็เหมือน NPC ที่เดินตามสคริปต์ แต่เราพบว่า ทฤษฎีความโกลาหลทำให้อนาคตคาดเดาไม่ได้ และปัญหาการอ้างอิงตนเองทำให้คำนวณไม่ได้ แม้จักรวาลจะเป็นแบบกำหนดตายตัว มุมมองที่ 2 จากประสาทวิทยาศาสตร์และงานวิจัยของลิเบต สมองตัดสินใจก่อนเรารู้ตัว ความรู้สึกว่าเราเลือกอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา แต่เรายังมีเสรีภาพในการไม่ทำ เสรีภาพในการยับยั้งในช่วง 200 มิลลิวินาทีสุดท้าย มุมมองที่ 3 จากควอนตัมเมคคานิกส์ Heisenberg หลักความไม่แน่นอน แสดงว่าจักรวาลไม่แน่นอน ทฤษฎีบทของเบล พิสูจน์ว่าความสุ่มอาจจะเป็นความสุ่มแท้จริง แต่ความสุ่มไม่ใช่เสรีภาพ และเรายังไม่เข้าใจจิตสำนึก แล้วคำตอบคืออะไรครับ ความจริงคือเราไม่รู้ครับ วิทยาศาสตร์และปรัชญายังหาคำตอบไม่ได้ ว่าเรามีเสรีภาพจริงหรือไม่ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคำถามนี้ไม่สำคัญครับ คุณรู้ไหมครับ บางทีคำถามที่สำคัญไม่ใช่ เรามีเสรีภาพหรือไม่ แต่คำถามที่สำคัญคือ เราจะใช้ชีวิตอย่างไร เมื่อเรารู้ว่าอาจจะไม่มีเสรีภาพ ถ้าเราเป็นแค่ NPC ถ้าทุกอย่างถูกกำหนดล่วงหน้า แล้วเราจะมีความรับผิดชอบไหม ถ้าคนร้ายทำความชั่วเพราะสมองเขาถูกโปรแกรมมาอย่างนั้น เราควรลงโทษเขาไหม ถ้าคนดีทำความดีเพราะถูกกำหนดมาอย่างนั้น เราควรชมเชยเขาไหม นี่คือคำถามที่ยากกว่าคำถามทางวิทยาศาสตร์ครับ แต่ผมคิดว่า แม้เราจะไม่รู้ว่ามีเสรีภาพจริงหรือไม่ การที่เราใช้ชีวิตราวกับว่าเรามีเสรีภาพ มันสำคัญครับ เพราะถ้าเราคิดว่าเราไม่มีเสรีภาพเลย เราก็จะไม่พยายาม ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่สร้างสรรค์ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตราวกับว่าเราเลือกได้ ราวกับว่าการกระทำของเราสำคัญ ราวกับว่าเรามีอำนาจเปลี่ยนแปลงโลก บางทีนั่นก็พอแล้วครับ บางทีความรู้สึกว่าเราเลือกได้ ถึงแม้มันจะเป็นภาพลวงตา ก็เป็นภาพลวงตาที่สวยงามและทรงพลัง และบางทีมันก็ไม่ใช่ภาพลวงตาก็ได้ครับ เพราะเรายังไม่รู้คำตอบครับ
ถ้าคุณมีคำถามที่อยากให้ผมทำ หรือคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเสรีภาพและทฤษฎีกำหนดนิยม แชร์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ผมอยากรู้ว่าคุณคิดว่าเรามีเสรีภาพหรือไม่ หรือเราเป็นแค่ NPC ในเกมยักษ์ของจักรวาล
ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคำถาม What If ต่อไป สวัสดีครับ